สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์เทอมที่ 2 ในระดับชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ และในวันพฤหัสนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับเราซื้อกันเลย同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับเหล่าซือจินนะคะ ในวิชาภาษาจีนเนาะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะพาเด็กๆมาทบทวนคำศัพท์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนคำศัพท์เหล่าซือก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลย
手指家庭。你有多少根手指？我有1、2、3、4、5，5根手指。手指家庭。手指爸爸，手指爸爸，您在哪儿？
我在这儿，我在这儿，你好吗？
爸爸，爸爸，爸爸，手指爸爸，手指，手指，手指家庭。手指妈妈，手指妈妈，您在哪儿？我在这儿，我在这儿，你好吗？妈妈，妈妈，妈妈，手指妈妈，手指，手指，手指家庭。手指哥哥，手指哥哥，你在哪儿？
我在这儿，我在这儿，你好吗？
哥哥，哥哥，哥哥，手指哥哥，手指，手指，手指家庭。手指妹妹，手指妹妹，你在哪儿？我在这儿，我在这儿，你好吗？妹妹，妹妹，妹妹，手指妹妹，手指，手指，手指家庭。手指宝宝，手指宝宝，你在哪儿？宝宝，宝宝，宝宝，手指宝宝，手指，手指，手指家庭。我有5根手指，他们是我的手指家庭。
เราก็ฟังเพลงกันจบไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่า เด็กๆก็อย่าลืมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เกอ เกอ พี่ชาย เจีย เจีย พี่สาว ตี้ ตี้ น้องชาย เม่ย เม่ย น้องสาว ป้า ป้า พ่อ มา มา แม่ เหย เหย ปู นาย นาย ย่า นี นี คุณ เธอ วอ วอ ฉัน ทา ทา เขาผู้ชาย ทา ทา เขาผู้หญิงหรือเธอ ทา ทา มัน จะใช้กับสัตว์หรือสิ่งของ เราก็จบไปแล้วนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมา แต่เราซึ่งมีคำถามอยู่หนึ่งข้อ เด็กๆยังจำได้ไหมคะทา3ตัวหลัง ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ตัวข้างหน้าใช่ไหมคะทาที่เป็นเขาผู้ชายและทาที่เป็นเขาผู้หญิงเนาะสองตัวนี้จะต่างกันตัวข้างหน้านะคะ และส่วนทาตัวสุดท้ายที่แปลว่ามันเราจะใช้กับสัตว์หรือสิ่งของ มันก็จะมีหลังคาอยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ เด็กๆก็อย่าจำสลับกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายและการเขียนตัวอักษรจีนก็ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ไม่มีการบ้านเนาะ เหล่าซือก็จะให้เด็กๆทำการบ้านของเมื่อวานนะคะ ในหน้าที่ 38 ถึง 41 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำส่งก็ทำส่งให้ครบเลยนะคะ ในหน้าที่ 38 และหน้าที่ 40 ก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ และหน้าที่ 39 และ 41 นะคะ ก็ให้เด็กๆคัดให้สวยงามเลย แล้วก็ส่งลงในอัลบั้มเหมือนเดิมเลยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำส่งนะคะ ก็ทำส่งให้เรียบร้อยด้วยนะ และสำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ